ครับวันนี้เราก็มานั่งดูกราฟของเจ้า Sand นะ The Sandbox นะครับ นั่งดูชิวๆไปก่อนนะครับ ซึ่งวันนี้มันขยับดีดตัวขึ้นมา ราคาสูงสุดของมันอยู่ที่ 175.99 บาทนะครับ แต่ตอนนี้ ย่อตัวลงมาที่ 165.5 บาท ราคาแบบเรียลไทม์เลยนะครับ ซึ่ง วันนี้ volume ของการซื้อขายของ Sand อยู่ที่ 9 ล้าน 9.1 ล้านนะครับ ราคาต่ำสุดในภายใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็คือ 127 บาท ขึ้นจาก 127 บาทขึ้นมาถึง 175.99 บาทนะครับ ขึ้นมา ประมาณ เท่าไหร่ครับ 50 40 กว่าบาทนะครับ อันนี้ดูวอลุ่ม การขายนะครับ ขาย ฝั่งนี้ที่สีแดงๆนี้คือความต้องการขายนะครับ 166.5 นะครับ อันนี้ราคาต้องการซื้อนะครับ ซื้อในราคา 165 ก็ไล่เรียงลงไปนะครับผม เรามารอดูว่าเจ้าตัว Sandbox เนี่ยครับ มันจะขึ้นไปถึงในราคาที่แตะ 200 บาทหรือเปล่า ก่อนที่จะถึงวันที่ 29 นะครับ ที่จะมีการเปิดตัว Alpha Game ของ The Sandbox เนี่ยครับ รอชมกันต่อไปนะครับ มันปรับตัวขึ้นมาตอนนี้นะครับ 18% 18.7% นะครับ แล้วก็จะมีเจ้าตัว ของ เนี่ยครับ Decentraland นะครับ หรือ MANA ขยับตัวขึ้นมาเหมือนกัน จาก 120 กว่าๆขึ้นมาที่ 135 นะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากมายครับ ดูชิวๆไปก่อนนะครับ อันนี้คือ บัญชีนี้ผมเปิดบัญชีใน bitkub นะครับ ซึ่ง เป็นอีกหนึ่งบัญชีที่ผมใช้ในการลงทุนนะครับ แล้วก็จะมีอีกบัญชีหนึ่งที่เป็นบัญชีของ Binance นะครับ ซึ่งตัวนั้นก็ ไว้สำหรับ ลงทุนถือยาว บัญชีนี้อาจจะไว้ใช้เทรดในระยะสั้นนะครับผม แล้วก็จะมีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งเป็นของ Bitazza นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกบัญชีหนึ่งที่น่าจับตามองครับผม อ๋อ ตอนนี้มันกำลังย่อตัวลงเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็น time frame 15 นาที ลองดู time frame 1 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็ 1 ชั่วโมงปิดที่แท่งแดงนะครับ ลองดู time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ก็เป็นแท่งแดงย่อตัวลงมานะครับ ผมอยากให้ดูเส้นทางการเดินทางของเจ้า Sand นะครับ ดูราคามันนะครับ <coughs> อันนี้ราคาตรงนี้อยู่ช่วงประมาณ 28 บาท มันขยับตัวขึ้นมา <coughs> ภายใน 1-2 เดือนนะครับ <coughs> นี่ <coughs> ขึ้นมาถึง 160 175 เลยนะครับ Time Frame Day 1 วัน <coughs> ก็ยังเป็นที่เมื่อวานก็ปิดที่แท่งเขียวนะครับ ดูจากที่มันนิ่งอยู่สักช่วงประมาณ 70-80 นะครับ แล้วมันพุ่งขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ ขึ้นมาเป็น100 บาทเลยนะครับ ส่วนที่จะเทรดนะครับ ซึ่งการเทรดเนี่ย ผมมักจะดู time frame ที่ 15 นาทีนะครับ จะได้มีการเข้าทันออกทันนะครับ ซึ่งเป็นการซิ่ง ผมว่าก่อนถึงวันที่ 29 เนี่ยครับ น่าจะแตะที่ 180 หรือ 190 ได้นะครับ เผลอๆถึง 200 บาทด้วยซ้ำไปนะครับ เจ้าพาวก็กำลังดีดตัวขึ้นมาสักเล็กน้อยนะครับ แต่ตัวนี้ครับ OMG ตัวนี้ มันดิ่งลงมาจาก 600 เลยนะครับ เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา 600 ประมาณ 640 ลงมาเหลืออยู่ประมาณ 312 บาท ใครที่อยู่บนดอยสูงๆ ก็จะหนาวนิดนึงนะครับ ส่วน Bitkub นะครับ Bitkub Coin ตรงนี้ ทรงๆ อยู่ในระดับไซด์เวย์นะครับ 68 69 70 นะครับ อันนี้พี่ใหญ่อย่าง Bitcoin นะครับ ก็อยู่ช่วงประมาณ 5.5 57 57,000 ดอลลาร์นะครับ ประมาณนั้นนะครับ กว่าๆนะครับ วันนี้รอดูครับ ตัว Sandbox เนี่ยครับ ตอนนี้ผมจะยังไม่ขาย ผมแค่แวะมาดูเฉยๆ ผมจะรอให้มันราคามันพุ่งขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่าสาย Metaverse ผมมองว่ามันน่าจะขึ้น มันจะน่าจะมีอนาคตที่ไกลกว่านะครับ ถ้าถือยาวไปก็ น่าจะโอเค ถ้าจะมีการเทรดหรือว่าการซิ่งอาจจะเข้าอีกไม้หนึ่งไว้สำหรับเทรดเพื่อ บวกกำไรสักเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็ต้องลองดู เดี๋ยวเรามารอตอนปิดวันนะครับ ว่ามันจะ ขึ้นได้สูงเท่าไหร่นะครับ